การมีเพื่อนที่เยอะนะครับ ก็ใช่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีเสมอไปนะครับ ส่วนเพื่อนที่ไม่เยอะอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีก็ได้นะครับ ก็เข้าสู่ประโยคนี้นะครับ ฉันมีเพื่อนไม่เยอะ แต่เพื่อนที่มีก็เป็นเพื่อนที่ดีนะครับผม เราก็จะพูดว่า I don't have many friends but they are quality friends นะครับ I don't have many friends but they are quality friends นะครับ I don't have many friends but they are quality friends นะครับ ฉันมีเพื่อนไม่เยอะนะครับ แต่เพื่อนที่มีก็เป็นเพื่อนที่ดีครับผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีเพื่อนไม่เยอะนะครับ มีเพื่อนสนิทอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คน ก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ก็ใครมีเพื่อนที่ดีๆ ก็รักษากันเอาไว้นะครับ เช่นเดิมครับ ชอบคิดภาษาอังกฤษดีๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอนโบพูดมัน หนึ่งพัน ประโยค หมวดชวนเพื่อนต่างชาติคุยครับ